เปิดช่อง AB Premium Motor นะครับ จะเจอแต่สินค้าขายดีแน่นอน วันนี้มีอีกหนึ่งคันมานำเสนอครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี อ่าเป็นไงพอพูดชื่อ พูดรหัสตัวนี้ว้าวแน่นอนใช่ไหม วันนี้ไปดูในคลิปครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับทำไมถึงเป็นสินค้าขายดีทำไมถึงเป็นรถที่คนตามหานะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปดูนะครับว่าคันนี้เนี่ยสมบูรณ์ยังไงนะครับ อย่างที่บอกถ้าใครที่ติดตามรถรุ่นนี้อยู่นะฮะไม่ต้องบรรยายเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากันชนหน้าอะไรต่างๆนะฮะดูนะฮะเป็น AMG แล้วนะฮะเป็น AMG นะครับสไตล์อ่าคิ้วโครเมียมด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ได้กล้องนะครับ Bird's Eye View จะเป็นกล้องหน้าโลโก้ใหญ่แบบนี้นะครับ ช่องลมต่างๆนะครับ Aerodynamic นะครับการระบายลมนี่คือ Mercedes-Benz นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Intelligent System นะครับนั่นก็คือหมายความว่าเป็นระบบไฟส่องสว่างแบบชาญฉลาดพูดง่ายๆภาษาไทยแปลเป็นตายตัวก็ไฟเนี่ยลูกแก้วเนี่ยนะฮะหมุนตามเวลาเราเลี้ยวพวงมาลัยนะครับเขาก็จะส่องให้เราเองเวลาเราเดินทางนะครับต่างๆคันนี้เนี่ยด้านหน้าหัวนะครับกันชนอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับก็ไม่มีรอยหนักนั่นแหละเหมือนที่ผมเคยแจ้งไปเคยให้ดูรถไปนะว่าเวลารถที่โดนสะเก็ดหินหนักๆเนี่ยนะหรือว่ามีการชนหรือว่าอะไรพวกนี้นะมันก็จะดูง่ายๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีร่องรอยนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อย่างที่บอกเวลาที่เราคัดสภาพเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นรถที่นะครับผ่านการคัดสภาพของเรามาแล้วนะครับก็คือจะต้องไม่ช้ำมากนะครับนะฮะเซ็นเซอร์ park ด้านหน้าใช้ได้มาหกจุดนะครับอ่ะไหลมาดูหน่อยคันนี้ข้อดีแล้วก็อะไรต่างๆนะครับค่อนข้างจะคุ้มนะล้อ AMG นะครับนี่ดูยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับพูดง่ายเพิ่งเปลี่ยนเลยเนี่ยไอ้ขนขนนี่ยังอยู่เลยเห็นไหมฮะ Bridgestone ได้ Bridgestone สี่เส้นปียี่สิบสามยางใหม่เอี่ยมมากนะครับดอกเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเพิ่งเปลี่ยนนะครับเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งถูกล้อตะกั่วยังใหม่ๆเลยดุมล้ออะไรต่างๆเนี่ยดูนะฮะคันนี้ใหม่ค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างอะไรก็แน่นๆนะนะฮะ AMG นะฮะแบบนี้นะฮะได้ AMG ชุดแต่งมาดูชายบันไดต่างๆนะครับคิ้วต่างๆตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับที่ติดมากับกระจกหูช้างตัวนี้ก็สมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับใช้งานได้ง่ายนะครับตัวนี้จะส่องสว่างเห็นได้ชัดกุญแจแบบ Smart Key นะครับก็เปิดปิดเข้าได้เลยนะครับพูดง่ายหรือจะเรียกว่า Smart Entry ก็ได้นะครับหรือว่า Keyless นะครับใช้ได้หมดเลยนะตัวนี้ ได้ panoramic glass roof เต็มนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้มี AdBlue นะครับ ตัวนี้เนี่ยตัว AdBlue เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำยานะครับที่จะใช้เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องหัวฉีดที่จะปล่อยมลภาวะให้น้อยลงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกฎหมายของทางยุโรปที่เขาจะต้องมีเอาไว้ แต่บ้านเรานะครับ ใครที่ไม่ชอบบางคนก็ไปตัดระบบออกนะครับ ตัดระบบออกประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับนะฮะอ่ะโลโก้ โฟร์เมติก หมายถึงขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ GLC สองห้าศูนย์ นะครับ รุ่น ซี อาร์ รุ่นที่เป็นแบบซีแบบแบบออฟโรดแบบนี้นะฮะหลังคาตูดไม่ตัดเนี่ยจะมีแต่เครื่องยนต์ดีเซล แต่ถ้าเป็นตัวคูเป้เนี่ยจะมีเบนซินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้รหัสก็สังเกตง่ายๆ ตัว D คือดีเซลนะฮะกันชนด้านล่าง สีสันสดใสสมบูรณ์นะฮะกันชนหลังนะครับได้ท่อคู่นะครับ แบบนี้สไตล์ AMG นั่นเอง ฝาท้ายนะครับ ตัวนี้ต้องได้แบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็โช้คหลังเนี่ยยังใช้งานได้ดีกระดกขึ้นลงนะครับ ได้ดีนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาทำโช้คมาตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ย แต่บอกเลยว่าแข็งแรงมากนะครับ เวลาดันเวลาดูดดึงขึ้นดึงลงเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ แล้วตัวนี้ถ้าเวลาเป็นโช้คโช้คเล็กเนี่ยนะฮะก็จะซ่อมและดูแลง่าย ระหว่างนี้เราก็ให้ดูนะโครงสร้างไปด้วยนะฮะเวลาที่โช้คโช้คอัพตัวท้ายเนี่ยผมบรรยายนิดนึงนะฮะว่าเวลามันเป็นตัวเล็กเนี่ยเวลาซ่อมบำรุงต่างๆเนี่ยหลักพันนะครับ เวลาเปลี่ยนซ่อมหรือดูแลได้ ตัวนี้ถือว่าถูกๆนะฮะโครงสร้างอะไรต่างๆ ตัวนี้นะครับ ไม่มีการชนหนักนะครับ กล้องนี่เสยไปด้านล่างได้ไหมเดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบก้มดูด้านล่างนะเนี่ยให้ดูด้านล่างกันหน่อยอ๋อผมเกรงใจนะลูกค้านะเวลานั้นต้องมานั่งมุดนะฮะดูอะไรให้ดูได้คืออยากให้อยากให้เห็นทุกมุมนะพูดง่ายๆอยากให้เห็นทุกมุมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะครับ ตัวถังนะครับฝั่งคนนั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ไอ้ชนไม่ชนเนี่ยผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกแต่ก็อย่างที่บอกแหละมันก็ต้องพูดนะครับว่าในเรื่องที่ว่ามันไม่ชนนะครับการันตีว่ามันไม่ชนนะครับตัวนี้เนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูแผงประตูหน่อยนะครับ ว่ารถสวยๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยรถรถเนี่ยนะฮะเราก็จะได้เราจะดูจากหลายๆมุมนะฮะวิ่งเยอะไหมนะฮะวิ่งวิ่งเยอะบางบางรุ่นเนี่ยนะฮะฉายเข้าไปด้านในนิดนึงนะบางรุ่นเนี่ยนะฮะคันบางคันวิ่งเยอะก็จริงแต่ว่าสภาพเขาเนี่ยลูกค้าเขาดูแลดีนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างนะครับ บางคันเนี่ยเลขไมล์แสนก็จริงนะครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยดีนะฮะกว่าเลขไมล์สามหมื่นห้าหมื่นผมก็เคยเจอมาเยอะค่อนข้างเยอะ บางคนใช้รถบ่อยนะก็เคลือบแก้วดูแลเป็นอย่างดีก็สภาพก็จะดี บางคนเนี่ยไม่ค่อยได้ขับนะฮะแต่เวลาขับทีสมบุกสมบันนะครับ เวลาขับทีสมบุกสมบันนะฮะเดี๋ยวให้ดูในเรื่องพวงมาลัยภายในกันนิดหน่อยอ่ะตัวนี้นะครับก็พวงมาลัยแบบ AMG นะครับสามก้านนะครับเลขไมล์คันนี้ก็แสนนิดๆนะครับไม่เยอะมากมันแสนหนึ่งนะครับก็อยู่ใน rate นะครับที่อ่าหมด warranty นั่นแหละนะแต่ทาง AB Premium Motor วันนี้มาขายก็ส่งต่อ warranty ต่อให้นะครับสูงสุดนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะแล้วก็มีการ warranty อะไรต่างๆให้นะครับหลังการขายนะครับซ่อมได้ทั่วประเทศไทยนะครับรถยนต์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ภายในอะไรต่างๆค่อนข้างค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ลายไม้นะครับคอนโซลกลางนะครับ ก็จะ มี texture อะไรต่างๆ ที่สัมผัสแล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเมาส์กลางนะครับก็เอาง่ายๆนะครับบางคนบอกว่าอยากให้มันมีเมาส์กลางนะครับแต่ผมบอกว่าเวลาเมาส์กลางเนี่ยมีการแตกหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมันตัวหนึ่งเนี่ยเวลา set up นะครับ สองหมื่น นะครับแต่ถ้า control จากปุ่มตัวนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถ control ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาเราส่งนะครับเราใช้งานเนี่ยเราก็สามารถกดคลิกได้โยกขึ้นโยกลงได้เหมือนเมาส์ธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ถ้ามีเมาส์ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยบางคนเขาเขาอยากให้มีเมาส์หรือว่าบางคนไม่อยากให้มีเมาส์นะครับก็อย่างที่บอกแหละถ้าเวลาเมาส์มันแตกก็ประมาณ สองหมื่น บาทแต่ตัวเนี้ยไม่มีนะฮะตัวนี้ไม่มีก็ถือว่าไอ้นี่เป็นการ save cost ไปแล้วก็ใช้งานได้ปกติอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยโอเคครับเดี๋ยวไปดูตรวจสอบนะครับตัวถังโครงสร้างหน้ารถต่างๆนะฮะตัวนี้เนี่ยการันตีนะครับตัวถังไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับฮะตัวนี้นี่ที่เขาเรียกว่าน็อตตัวนี้ทำไมเอ๊ะบางคนบอกเอ๊ะทำไมน็อตตัวนี้มันเป็นแบบนี้นี่คือตัวเวลาเสียบเวลาจัมแบตนะครับตัวนี้เวลาเสียบจัมแบตก็จะปลั๊กได้จากตัวนี้แล้วก็ตัวนี้บวกขั้วบวกตรงนี้ขั้วลบตัวนี้นะฮะเรียกว่าเป็นสายดินนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันหน่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกครับรถมือสองเนี่ยเสน่ห์ของเขานะครับก็คือว่ามันมีคันเดียวเลขไมล์แบบนี้ราคาแบบนี้นะครับยางเท่านี้ต่อให้ในตลาดเนี่ยมี สี่ห้า คันแต่สภาพมันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ dealer ขึ้นอยู่กับผู้ขายด้วยว่ากำหนดราคาเท่าไหร่เงื่อนไขยังไงนี่คือเสน่ห์ของรถมือสองนะครับแล้วก็ GLC เนี่ยราคาขนาดนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะถ้าสมมติว่าผมเทียบ ซี อาร์ วี ป้ายแดงแล้วกันนะล้านไปปลายแต่ถ้าคุณเลือก GLC มือสองนะครับเลือก GLC มือสองเนี่ยคุณได้สภาพนะครับได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเบากว่าได้ warranty หลังการขายด้วยถ้าเป็น GLC รุ่นนี้นะครับปีคันนี้คศมันลงสิบห้านะครับพูดง่ายๆเป็นรถล็อตแรกนะครับที่เป็นรถล็อตแรกของ Mercedes-Benz ที่เปิดตัวเขานะครับจด สองพันสิบเจ็ด นะครับรถเนี่ยผมตีเป็นปี สองพันสิบหก จด สองพันสิบเจ็ด นะครับเพราะโฉมนี้เนี่ยปี สิบห้า ไม่มีนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมขนส่งกรมขนส่งทางบกให้ลงปี สิบห้า ผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่าตัวนี้นะครับเวลาการซื้อขายยืนยันว่าเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมรายงานชัดเจนนะครับก็ประมาณนี้นะครับราคาพิเศษนะครับผมบอกได้เลยว่าเบาแน่นอนนะครับผมก็เสนอขายอยู่ที่นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับสภาพนี้ราคานี้ไม่แพงแล้วนะครับถ้าชอบดูออนไลน์แล้วคิดคิดว่านะครับการรายงานรถหรือว่าให้ดูรถคันนี้เนี่ยถ้าคิดว่ามั่นใจผ่านแล้วว่าโอนจองได้เลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.